ปรเมศขันวิชัยชัย บุญส่งเทิงจันทึก ไกรวิทย์สังคทิพย์วัชรพงษ์องอาจวรวัฒน์ทองฤทธิ์สราวุธหรเพิดเปี่ยมศักดิ์เวียงอิน ปิยะทักประทัก วิชิตหรเพิด อาทิตย์ลาดภักดีมนตรีชมพูวิเศษและธงชัยขันวิสัย ส่วนรายชื่อผู้เล่นของทีมต้นโจทย์จากบ้านโจทย์ประกอบไปด้วย นักกีฬาที่ใส่เสื้อสีแดงกางเกงสีดำ ยุทธนาศรีวิพันธ์ เจนณรงค์บัวหาร อภิวัฒน์รัตนภักดี สัญญากรล่ามาศ สุวิทย์สุขนิรันดร์ วาสันศรีพงพันธ์ วัชรพงศ์ศรีเวียง ประสิทธิ์บัวหาร ธนพลราชวงศ์เสกสิทธิ์พัฒนสาร จิรานุวัฒน์เขตพดุง จักรีนนุดร บวรสิงห์จาน อัตพลศรีพงพันธ์อภินันท์ปฏิตัง เจษฎาบัวคำภูอนุชิตเย็นไทยและวินัยวิเชียรพันธ์ กรรมการผู้ให้การตัดสินฟุตบอลคู่เกียรติยศ องค์การบริหารส่วนตำบลเจ้าท่าได้รับเกียรติจากคณะกรรมการจากการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ นักกีฬาคู่เกียรติยศและกรรมการครับนักกีฬาสัมผัสมือเลยนะครับ สำหรับ ผู้บรรยายฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศคู่เกียรติยศนะครับ ได้รับเกียรติจากท่านเลขานุการนายกท่านศึกษาสุดาวันเชิญครับ
โอ้ยแจ็คเธอนะตัวเว้ย เบิดมือท่านพ่อแกสอนกับผมไปซื้อผมที่สมน้ำสมเนื้อ
จ้าเถื่อ
วันนี้ แหม กุญแจรถครับกุญแจรถ แม่นบ่ได้ล่ะ เออของจริงนั่นแหละ ส่งบอลไปอีกครั้งหนึ่ง จะเจอว่ายังไง ส่งบอลขึ้นหลัง ดีไปอีกครั้งหนึ่ง ไม่ผ่านหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยนี่เป็นจากเมืองแดงนะครับส่วนต้นโจทย์นั้นเป็นทีมมันจากบ้านโจทย์ เปิดบอลมาโดยธีรศักดิ์ในหนุ่มน้อยครับเปิดบอลมาลูกนี้ ที่หน้าประตูวิ่งตีทีเดียว ต้นโจทย์ สกัดบอลไว้ได้ หมายเลขสาม ดีบอลไปที่หน้าประตู หนุ่มน้อยได้บอลอีกครั้งหนึ่ง ต้นโจทย์ โอ้ เปิดบอลลูกนี้ ลึกครับเปิดบอลลูกนี้อ้าวไปเข้าสองมือของหนุ่มน้อย บอลลูกนี้สบายเปิดบอลมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง หนุ่มน้อยได้บอลอีกครั้งหนึ่งแทงบอลลูกนี้สวยโอ้ตรงนี้ ผู้ช่วยผู้ตัดสินสะบัดธงบอกว่าล้ำหน้า เปิดบอลอีกครั้งหนึ่งผ่านไหมยังไม่ผ่าน เปิดบอลมาอีกครั้งหนึ่ง ต้นโจทย์ หนุ่มน้อย ต้นโจทย์ได้บอลอีกครั้งหนึ่ง โอ้ไม่ผ่านเอาต้นโจทย์ว่ายังไงมาต้องเตะทิ้งแล้วครับลูกนี้ ไม่สนใจแล้วต้องเตะทิ้งอย่างเดียว อ่าเปิดบอลอีกครั้งหนึ่งต้นโจทย์ ต้นโจทย์ก็ พยายามจะนำบอลไปที่ เส้นหลังประตูนี้ออกอีกครั้งหนึ่ง ต้นโจทย์ได้บอล บอลออกเส้นหลังประตูหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยต้นโจทย์ ของผู้เล่นหมายเลขแปดนี่ยุทธนานี่ ว่ายังไง ต้นโจทย์ได้บอล เปิดบอลมาลูกนี้ หนุ่มน้อยธีรศักดิ์ แทงบอลไปกับเลขสิบหกลูกนี้ ทันไม่ทัน ลูกนี้ออกแล้ว ท่านปลัดครับผมว่าเอาไม้ไปอบตเลิศนะครับ หนุ่มน้อยอ้าวลูกนี้ออกอีกแล้ว ทุ่มบอลโดยหนุ่มน้อย ตัวจุดสกัดออกมา บอลออกอีกแล้ว ไปแล้วตัวเจอว่ายังไงลูกนี้แม่ แต่มีเสียงกระซิบบอก นะครับเพราะฉะนั้นเต็มที่เลยครับเต็มที่เลยเอาไว้ยังไงอ้าว ได้ยินเสียงเชียร์เป็นไม่ได้ แต่เครื่องเสียงนั้นเป็นพี่น้องจากบ้านจริงจม มองไปหน้าประตูนี้มา อ้าว เข้าหลังประตู บ้านโจทย์นะครับถ้าทำได้รับเลยครับห้าร้อย ห้าร้อยห้าร้อย จากท่านผอรพสต ห้าร้อยบาทอ้าวบ้าน ต้นโจทย์ครับน่าสนใจ ลูกยังปนเปลี่ยนอยู่ที่หน้าประตูโอ้โหลูกนี้ โอ้ย ไอ้แต่ว่าข่อยเบาอยู่นี่แต่ว่าใจข่อยไปญี่ปุ่นหมดเด้ <laughs> เหมือนกับตลอดสมัยเลยท่านผอเกสรยังเสี่ยงตามองเลยเป็นตะมวนแท้วสันว่า สิบเอ็ดสิบสองเมษายนครับพบกับทีม
ต้องไล่กีเตะทิ้งมา
มาที่มุมผู้พูด ก็แสดงว่า
บอลยาว
หนุ่มน้อย แรงอัดฉีดจากท่านสปตทวินสิงห์ชัยเชิด ลูกละห้าร้อยนะครับท่านโจทย์ ท่านโจทย์ออกมาขวา อ้าว กรรมการชี้ขาดกลางสนาม บอกว่ามีคนเจ็บครับดูด้วยดูด้วย ก็เป็นผู้รักษาประตูของทีมต้นโจทย์ ลูกนี้ต้นโจทย์ ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง หนุ่มน้อยต้นโจทย์จะไปอีกครั้งหนึ่ง เอาต้นโจทย์ไปยังไง หนุ่มน้อยอ้าวชิบะลูกนี้แล้วไม่ไปทางที่สมศรียิงไกลไป จ้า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  อ่า อาทิตย์สนโจทย์เล่นหมายเลขเจ็ดบอลลอยเลึกมาที่เส้นหลังประตูตัวเตะทิ้งแล้วครับผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดเห็นท่าไม่ดี
อ้าว
ต้นปีขึ้นเป็นตะเล่าใจทว่า ไอ้คนสเปียง อย่าไปซีเรียสครับพี่น้องตำบลเจ้าท่า สนุกสนานนะครับเพราะว่าเป็นกีฬาต่อต้านยาเสพติด ท่านนายกก็ยังอยู่นี่ท่านรองท่านกำนัน นะครับมากมายหลายคน ให้กำลังเอาไปแล้วที่หน้าประตูนี้เป็นใครไหมหมายเลขเจ็ดมา ไปเข้าซองมาโอ้ ผู้เฮก็เฮได้เฮดีจะเฮไทยไหน หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยเปิดบอลมาใหม่ ให้กับหมายเลขสิบเจ็ด มนตรี คือหลังอีกครั้งหนึ่ง หนุ่มน้อยต้องเปิดบอลมาใหม่ มันเนี่ยแต่ว่าหนาที่ละพ่อน อ้าว ที่หนึ่งมาสละที่ประตูนี้ว่ายังไง อ้าว ต้นโจทย์เตะบอลทิ้งเลยครับ ดูบอลลูกนี้ที่หนุ่มน้อย อาทิตย์สนศรีแทงบอลมาให้กับเลขสิบห้าไม่ผ่านผู้เล่นของต้นโจทย์ ยิงไกลแม่ ไปเข้าสอง ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านลูกนี้หน้าประตูว่ายังไงว่ายังไง
ป้วนเพียนไป
ลูกยังป้วนเพียนไปที่หน้าประตูอ้าว ต้นโจทย์ หนุ่มน้อย เตะทิ้งออกมาเลยอ้าว อาทิตย์สนศรีได้บอลอีกแล้วแทงบอลลูกนี้สวยกันไปแล้วที่หน้าประตูต้นโจทย์ว่ายังไง ยังได้บอลอยู่ หนุ่มน้อย ต้นโจทย์ ต้นโจทย์ หนุ่มน้อย บอลคู่นี้สูสีนะครับเป็นบอลที่สมเอาไว้ยังไงตอนนี้แม่ กรรมการบอกว่าล้ำหน้าแล้ว ต้นโจทย์ได้บอลอ้าว อ้าว อยู่ฟังทั้งคุณหัวหน้าที่ละพ่อคือจันเขาจันเขา <laughs> คือจันเขาจันเขาแท้ ตอนนี้ไปแล้วได้ได้ไม่ได้โอ้โห ทีมหนุ่มน้อย ต้นโจทย์ยุทธนา เปิดบอลนี้เสียได้แม่ ต้องเตะทิ้งแล้วครับผู้เล่นของหมายเลขสิบห้าของหนุ่มน้อย
เอาสิไปก่อนไปคุณซะ
<laughs> มาดูบอลกันต่อครับเปิดบอลอีกครั้งหนึ่งครับหนุ่มน้อย แต่ว่าปากเคยภาคบอลอยู่แต่ว่าตาเคยเลี้ยวของคุณเนี่ย ต้นโจดต้นโจดต้นโจด เตะบอลอีกครั้งหนึ่ง หนุ่มน้อยว่ายังไง ก็ยังต้าน ต้นโจด หนุ่มน้อย อาทิตย์สนศรีเปิดแทงบอลยาวอ๋อไม่ผ่านอีกครั้งหนึ่ง แม่ ผัดลุกผัดรับตอนนี้บอลทั้งคู่นี่แม่ ยังทำกันไม่ได้ <laughs> อาลูกนี้ออกอีกแล้ว หัวโศกภาคบอลครับแต่ว่าเท้ามันไปที่บอลลำซิ่งแล้ว ทุบบอลก็ทุบบอลทุบยาวเลยตรงนี้พี่หน้าประตูขึ้นโกไปยังไง อ้าวอ้าวได้แล้ว เป็นหนุ่มน้อยเป็นหนุ่มน้อย เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ ยกเบอร์แล้วหันหลังมาด้วย หมายเลขเก้า หมายเลขเก้านี่ก็จะเป็น ตั้งแต่ทิ้งเลยครับลูกนี้ ป่าทาเจ้าเหลียวเวิ้งหยังเนี่ยดิคอยคอยเลี้ยงไปเลี้ยงเจ้าคนนี้เลยดิห้าขวบคนไม่ใช่ดูกัน
สักรูปหน่อยสิคะ
โอ้ยว่ามันภาคเรือจะว่าไงเป็นตัวเลย
กูสิเมียอยู่กูมาขับรถ
ตาไฟแรง ลูกนี้แม่ ไม่แล้ว เดินเดินกลางต้นจด แต่ก็ได้บอล แต่ได้บอลหนุ่มน้อยเตะทิ้งแล้วก็มาผู้เล่นมาเลยยังไงทันไหมทันไม่ทันไม่ทัน หนุ่มน้อย ตัวอยู่แล้วหนึ่งประตู ต้นโจทย์ว่ายังไงหมายเลขสอง วิ่งไล่ก็อยู่กับธีรศักดิ์ลูกนี้ออกต้นโจทย์ว่ายังไง ตัวไปหน้าประตูที่โดนโขกทิ้งออกมาโดยหนุ่มน้อย หมายเลขสิบหก ต้นโจทย์ หนุ่มน้อย เปิดบอลแทงมาไปอีกครั้งลูกนี้ ล้ำหน้าไปเสียแล้วลูกนี้ฟาวบอล ล้ำหน้าล้ำหน้า ต้นโจจะได้เตะฟรีคิกกับลูกนี้ เปิดบอลมาหน้าประตูนี้มีใครแม่เอ่ยแม่ เตะทิ้งเลยครับตรงนี้
แม่มึงจะไปรับแม่แม่มึงกับมัวอยู่หัน
ผมจะได้เตะมุมโดยต้นโจทย์ผู้เล่นหมายเลขแปดก็เป็นยุทธนาศรีวิวัน มาที่หน้าประตูขึ้นบอลอีกครั้งหนึ่งมา โอ้โห แดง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 แต่ว่า ผู้รักษาประตูก็ต้อง super save ออกไปด้านหลัง เตะมุมอีกครั้งหนึ่ง ต้นโจทย์ตอนนี้บุกหนักแล้วต้นโจทย์ ต้นโจทย์ หนุ่มน้อย โยนยาวไปที่หน้าประตูขึ้นโค้อีกครั้งหนึ่งต้นโจทย์หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยว่ายังไงได้ทิ้งออกมาต้นโจทย์ ประคับประคองมาไปแล้วต้นโจทย์ไปแล้วอ้าว ต้องสวนกลับออกมาลูกนี้บอล <laughs> อ้าว หนุ่มน้อยทุ่มบอลเข้ามา หมายเลขสิบเจ็ดให้กับมนตรีไว้ยังไงไปที่หน้าประตู โจยังไม่ผ่านต้นจดอ้าหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยอ้า โอ้ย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 เข้าไปแล้วเป็นประตูที่สองแล้ว แม่ หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยหนุ่มน้อย ห้าพัน ยิงไปอีกแล้ว อ้าวลูกนี้ อ้าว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  อบตดวงจันทร์ลูกละห้าพันถ้าตีเสมอได้อ้าว ฟัง ไปใส่เหล่าอบต ถ้าตีเสมอได้ ยิงครั้งเดียวได้สองลูก เป็นหมายเลขสิบเก้า เป็นหมายเลขสิบเก้า ศูนย์สองสองศูนย์ยังไม่เท่าไหร่ยิงไกลปั๊บอ้าว เอายังไม่ได้ประตูตัวเดียวตัวนี้ ยังสร้างความบาดเสียว โอ้ หัวหน้ามงคล ลูกนี้ กรรมการให้เป็นลูก เตะมุมหรือเปล่า ของทีม หนุ่มน้อยเป็นหน้าประตูคุณโกลูกนี้แม่ อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าว กรรมการครับขอเปลี่ยนตัวครับทีม เปิดบอลมาลูกนี้ ต้นจด ต้นจด ยังไม่ผ่าน หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยชิบอลลูกนี้สวยเข้าไปกับหมายเลขเก้าไปได้ไหมยังไปไม่ได้ ยิงมาแล้วสามศูนย์กับตัวนี้ หนุ่มน้อยกับต้นจด ลูกอยู่ในแดนของ กรรมการครับขอเปลี่ยนตัวครับต้นจุด เอาหมายเลขเก้า ออกเอาหมายเลขสองลงไปเล่นแทน โอ้ยตู่กลับหลังแล้ว <laughs> เอาเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยครับ เห่าเธอน้องเมียเฮาไว้สั่น ตอนนี้ ต้นจด ต้นจดได้บอลอ้าว ไปเข้ามือผู้รักษาประตู เปิดบอลมาลูกนี้อ้าว ถึงบอลเข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง ต้นจดไม่ผ่านผู้เล่นของหนุ่มน้อย หนุ่มน้อย ต้นจดได้บอล ต้นจดได้บอลอีกครั้งหนึ่ง แทงบอลลูกนี้ลึก ได้ไม่ได้ผ่านไม่ผ่าน กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ต้นโจทย์สองคนครับต้องมาแย่งกันเอง ต้นโจทย์ กินบอลลูกนี้ ผมเป็นหน้าประตูนี้ ต้นโจทย์แม่ตามไม่ทันครับผู้เล่นหมายเลขสมศรี
อาทิตย์
เปิดบอลมาใหม่ลูกนี้ออก ออกอีกครั้งหนึ่ง ต้นโจทย์จะได้ฝ่ายทุ่มบอล เอาว่ายังไง หนุ่มน้อยเอาบ้านโจทย์ต้นโจทย์ว่ายังไง ลากบอลไปยิทนาลุเลี้ยวอีกแล้ว ต้นโจทย์ยังได้บอลอีกครั้งหนึ่ง พยายามลากบอลขึ้นมา ต้นโจทย์ บอลลอยอีกแล้ว จ้าประตูลูกนี้ขึ้นโกลอีกครั้งหนึ่งอ้าวแม่ ยังไม่ได้ ต้นโจทย์ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยได้บอลอีกครั้งหนึ่งผู้เล่นหมายเลขเก้า ยังได้บอลอยู่ หนุ่มน้อย ลูกนี้ออกแล้ว
จอดลูกนี้แม่
พยายามจะยิงนะครับแต่ไม่ผ่านผู้เล่นของต้นโจทย์ อ่าได้ใบใบเหลืองครับกรรมการเทคนิคครับดูด้วย
ห้าสิบบาท
ในราคาครับขอห้องในเฝ้าเฮ็ดเรา <laughs> อ่า ผมอีกครั้งหนึ่งว่ายังไง ต้นจุด ได้ไปอีกครั้งหนึ่งหน้าประตูไปไม่ทันไปไม่ได้
เลขทางปีกขวา
ยังไม่ผ่านผู้เล่นของ หนุ่มน้อยสวนกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ท่านสบตเจริญ ก็ยิ้มยิ้มแล้วครับได้รองแชมป์นี่ถือว่าสุดยอดแล้วแกบอกว่าอย่างนั้น ไม่เป็นไรครับ กีฬากีฬาเป็นยาพิเศษ เปิดไปอีกครั้งหนึ่งอ้าว เอายิงเป็นขวัญใจใจชักประตูสิอ้าว <laughs> หนุ่มน้อย ให้กับหมายเลขสี่ ขวางบอลมาที่หน้าประตูลูกนี้ล้ำหน้าแล้ว รางวัลด้วยนะครับเพราะว่า ท่านอบตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ต้นจด หนุ่มน้อยต้นจดว่ายังไง โอ้โห หนุ่มน้อยก็ยังรักษา อ้าวต้นจดหนุ่มน้อยหมายเลขสิบเก้าว่ายังไง เบียดบอลทิ้งออกมายังไม่เสียเครดิตนะครับยังรักษาเครดิตไว้อยู่ ยังตามอยู่สามศูนย์ศูนย์สาม ตัวมามาครับอาทิตย์สนศรี ติดบอลมาสิบเก้าลูกนี้ผมไปครั้งหนึ่งอ้าว ยังไม่เป็นประตู ยังสามศูนย์ศูนย์สามอยู่ เหมือนกับพ่อใหม่ๆหนุ่มน้อย ต้นจด เบอร์มาใหม่ หนุ่มน้อยได้บอลอีกครั้งหนึ่ง ต้นจดว่ายังไง หนุ่มน้อยได้บอลอีกครั้งหนึ่ง หนุ่มน้อย ยังได้บอลอยู่ ต้นจด สวนกลับขึ้นมาบ้างอาต้นจดต้นจดเปิดบอลลูกนี้กับหมายเลขสองทันไม่ทันได้ไม่ได้ บอกว่าอย่างนั้น เปิดบอลอีกครั้งหนึ่ง ต้นจด ลูกนี้เป็นลูกฟาวบอล เป็นลูกแฮนด์บอลด้วย เป็นลูกแฮนด์บอลครับลูกนี้ กรรมการครับขอเปลี่ยนตัว เอาพระท่านแล้วอยู่ อ่าเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยครับ โอ้ยบางนี่ก็งงหลาย ฟุตบอลมีสองลูก เปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไป <laughs> โอ้ย อ่าเป็นเป็นหนุ่มน้อยได้เปรียบอยู่แล้วจะได้แต่ลูกฟรีคิกโดยอาทิตย์สนศรีครับผู้เล่นหมายเลขสิบ ทายาทของอ่าเปลี่ยนครับเปลี่ยน เอาหมายเลขสามลงไปเล่นแทนเอาหมายเลขสิบแปดออกมา ก็จะเป็นหน้าที่ของอาทิตย์สนศรี ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของท่านฝอยลมอปพร เงินขายหอยเมื่อวานนี้ <laughs> อ๋อออกอีกแล้วลูกนี้ สามประตูต่อศูนย์ศูนย์ประตูต่อสามคู่ชิงชนะเลิศระหว่างหนุ่มน้อยกับ ต้นจุด ก็ขออนุญาตตัดเสียงไปยังท่านพิธีกรกลางท่านธีรพร เชิญครับ
ขอเชิญนักกีฬา ทุกประเภท ทุกชุมชนของตำบลเจ้าท่า ตลอดถึงพี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้เข้าร่วมพิธีปิดการแข่งขันกีฬา เข้าแถวเลยนะครับ เอาเมื่อแดงมารับมารับอัดฉีดเมื่อแดง